วันนี้ผมจะเฉลย 15 ช่องทางปิดการขายพรีเมียมที่คุณเอาไปใช้ได้เติบโตกิจการคุณ ใช่ครับ แล้วถ้าคุณทำตรงนี้ถูกนะ คุณจะได้ลูกค้าจะซื้อจากคุณมากขึ้น ซื้อจากคุณบ่อยขึ้น แล้วคุณจะมีลูกค้ามากขึ้นด้วยใช่ครับ เขาจะไปพูดต่อๆแปลว่าอะไรครับ เขาจะจ่ายคุณ เขาจะอยู่กับคุณ แล้วเขาจะ refer แนะนำแล้วทำยังไงครับ เราใช้ framework นี้ ก่อนที่ผมจะให้คุณดู 15 ทางนะ ผมจะให้คุณดู framework นี้ใช้ได้กับทุกช่องทางเลย แต่ว่าถ้าไม่ทำ framework นี้ผมรับประกันได้ 1,000%เลยครับ ว่าไม่ work ยอดจะตกคงที่ แล้วไม่รู้จะทำยังไง ทีมจะทำไม่ได้ยอดขายจะไม่พุ่ง เรามาดูกันผมจะเฉลย framework ก่อนนะ แล้วเราจะให้คุณดูช่องทาง 15 ช่องทาง ผมจะยกตัวอย่างว่าเราใช้ช่องทางอะไรบ้าง จะได้คุณเอาไปใช้ เรามาดู framework ก่อนครับ framework ที่จะใช้ปิดช่องทางคือเรียกอะไรครับ Premium Sales Method ครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราจะปิดการขายพรีเมียมเราต้องทำอะไรก่อนครับ เราต้องวางตำแหน่งบริษัทเราใน Market ให้เป็นพรีเมียม แต่ละช่องทางไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเฉลยนะ ผมจะยกตัวอย่างที่2อะครับ วิธีการทำข้อเสนอ ลูกค้าอาจจะมาหาคุณ แต่ว่าเวลาเราทำข้อเสนอผิดเขาจะไม่ซื้อจากคุณ วิธีที่ 3 เราเรียกว่า close จะพูดยังไงให้ลูกค้าตัดสินใจได้ครับ เรามาดูกันครับว่า 15 ช่องทางนี่คืออะไรครับ แล้วบอกผมด้วยนะครับว่าคุณชอบอันไหนมากที่สุด แล้วอันไหนแบบว่า เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าทำได้ก็คอมเมนต์ด้านล่างทักมาหาก็ได้ เรามาดูกันครับ ทั้ง 15 ช่องทางนี่คืออะไรครับ ช่องทางแรกเลยนะครับ ใช่ผมจดมาหมดให้คุณเลยนะ จะได้เราไม่ลืม ช่องทางแรกเราเรียกว่า face to face เวลาเราจะปิดการขายพรีเมียมเนี่ย หลายองค์กรจะมีแบบเจอกันต่อหน้าต่อตา ถ้าคุณขายอยู่ใน B2B ถ้าคุณขายอยู่ในร้านค้า ถ้าคุณขายเป็นบริการ อันนี้เราเรียกว่า face to face ใช่ครับ ผมจะยกตัวอย่างนะ บางทีเวลาคุณไป network อะมีใคร refer หาคุณ คุณเจอเขาอะหน้าต่อตา เราเรียกว่า face to face อันนี้สำคัญมากใน PremiumSales นะ เพราะว่าเราสร้าง relationship เหมือนเวลาผมอะผมจะยกตัวอย่าง เวลาผมก็ปิดการขายเดิมทีเวลาเริ่มใหม่ๆอะเราก็ face to face ถึงวันนี้อะผมก็ยังทำ face to face ใช่ไหมครับ เวลาเราจัดอีเวนต์เราไปเจอใครเรามีฝรั่งบ้าง คนไทยบ้าง คนอินเดียบ้าง คนจีนบ้าง อเมริกาบ้างหมดเลย face to face สำคัญมาก แล้วก็พรีเมียมตรงนี้ตรงไหนครับ เราต้องดูวิธีเราแต่งตัว เพราะว่าเวลาเขาเห็นคุณปั๊บใช่ไหมยังไม่พูดกับคุณนะเขาเห็นคุณปั๊บเขาตัดสินใจแล้วคนนี้พรีเมียมหรือไม่พรีเมียมเห็นภาพไหมแล้วก็ framework ที่เมื่อกี้ผมให้คุณดูอะ position offer close face to face สำคัญมาก คุณจะวางตัวยังไง ให้เขาเห็นว่าเป็นพรีเมียม คุณจะทำข้อเสนอยังไง แล้วคุณจะพูดยังไง ใช่ครับ เวลา face to face สำคัญมาก ไม่ใช่แค่คำพูดนะ น้ำเสียงก็สำคัญ วางตัวยังไง body language สำคัญมากเลยนะ อันนี้อยู่ใน premium sales method หมดเลยอ่ะช่องทางที่ 2 นะ phone sales ปิดการขายเวลาเราเริ่มใหม่ๆ จริงๆอ่ะเวลาเราเริ่มใหม่ๆเลยอ่ะผมฝึก phone sales ก่อนเลย เพราะว่าอะไรครับ ตอนนั้นผมอยู่ใน job ใช่ไหม แล้วก็เราทำงานเสร็จเรามาอยู่ที่บ้านลูกๆ ผมก็เล็กๆ จาก2ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งอ่ะผมปิดการขาย ผมอยู่ออสเตรเลีย ผมปิดการขายที่ยุโรปที่เอเชียใช่ไหมมันไม่ได้ face to face แต่ว่ามันให้เราทักษะปิดการขาย phone sales เนี่ยเราใช้ทางโทรศัพท์โทรเข้าโทรออก follow up อันนี้พลาดไม่ได้ ใช่ครับ PremiumSales หลาย PremiumSales ที่ผมปิดมาทางโทรศัพท์หมดเลยใช่ไหมและตรงนี้อ่ะที่ผมไปแข่งแชมป์ที่ต่างประเทศมาที่หนึ่งนะคนไทยคนแรก เดิมที่ปิดการขายไม่ได้ ผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวอะครับ 40 ล้านบาท ใช่ครับ ภายใน 12 เดือน แล้วผมไปชนะแชมป์มาที่แคนาดา คนไทยคนแรก แข่งกัน 6,500 คน 151 ประเทศ อันนี้พลาดไม่ได้ follow up ผ่านโทรศัพท์ บางทีอ่ะเคยเจอไหมครับ คุณไปหาลูกค้าบอกว่า เฮ้ย ว่างไหมโทรคุยได้ปุ๊บโทรเลย แล้วถ้าเขาโทรแล้วมันฟังเสียงไม่รู้อ่ะไม่ชัดอ่ะ เขาจะไม่ซื้อต่อ PremiumSales Phone Sales Important มาก ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นระบบแชทหมดใช่ไหมหลายแชทอ่ะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้ เวลาเขาทักมาทางเว็บไซต์ ทักมาทาง Line ทักมาทาง IG Messaging เป็นแชทที่ 3 เราเรียกว่า Chat and Messaging มันจะเป็นทักษะยังไงครับ เคยเจอไหมครับ บางทีคนเขียนมาหาคุณนะแล้วเขาเขียนมาเราดูออกเลยอ่ะ เรารู้สึกได้เลยว่าฝั่งนั้นโมโหเราอยู่ใช่ไหมอันนี้เราเรียกว่า energy ครับ เวลาเรามี mindset ไม่ใช่เป็น premium ใช่ไหมมันจะลงในคำพูดแล้วคำพูดจะไปหาฝั่งนู้นนะ แล้วเขาจะรู้สึก คุณลองดูสิ เวลาคุณคุยกับใครบางที คุณดูออกเลยได้ข้อความมาว่า เฮ้ยฝั่งนู้นมันโมโหเราแล้ว ใช่หรือว่าฝั่งนู้นดีใจกับเรา เราจะปิดการขายผ่านแชทยังไงครับนี่อันนี้คือหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้มันมี AI มีเป็นบอทหมดเลยใช่ไหมใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้ PremiumSales ถ้าคุณยังไม่เริ่มใช้เริ่มใช้เลย เวลาเนี้ยที่ผมปิดการขายเวลาเราเริ่มใหม่ๆที่เมืองไทย ผมใช้ Line อย่างเดียวเลย Line อย่างเดียวเลยเป็นแชทใช่ไหมปิดได้หลายล้านเลยใช่ไหมเราอยู่ออสเตรเลียตอนนี้ ตอนนี้เราก็มีทีมเราก็ให้คนอื่นปิดให้เราด้วย ที่ 4 นะ เราเรียกว่าเป็นช่องทางอีเมล อีเมลกับ direct response แปลว่าอะไรครับ เดี๋ยวนี้ถ้าคุณเล่นต่างประเทศเยอะใช่ไหมบางทีอ่ะมันไม่ได้โทรหรือว่ามี WhatsApp มีแชทใช่ แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเขาจะต้องการผ่านอีเมล ถ้าคุณปิดการขายผ่าน B2B ก็อีเมลก็เยอะใช่ไหมใช่ เราจะพูดยังไง จะใช้คำพูดยังไง จะทำข้อเสนอยังไง จะวางตำแหน่งเรายังไงในอีเมล position offer close อย่าลืมนะครับ premium sales method ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ ผมจะอ่านให้ฟังนะ มีเป็นอีเมลแคมเปญ follow up เราจะส่งได้ยังไง เวลาผมตอนแรกอยู่ใน job เราก็ใช้อันนี้เยอะ เพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ เราก็ต้องอีเมลไปอีเมลมา เราสร้าง relationship ผ่านอีเมล ชอบไหมไลค์แชร์ด้วยนะอ่ะที่ 5 พลาดไม่ได้ เราเรียกว่าเป็น content marketing แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นวิธีเราทำการขาย มันไปหาหลายคนได้เลยคอนเทนต์นี้คือทำวิดีโอผ่านช่องโซเชียลใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ เป็นวิดีโอยาวเป็นวิดีโอสั้นก็ได้ เป็นพอดแคสต์ก็ได้ เวลาเราเริ่มที่เมืองไทย ช่องโซเชียลผมอ่ะคุณไปดูได้เลย TikTok Facebook YouTube ไปดูเลยผมทำคอนเทนต์เยอะมากเลย คอนเทนต์นี้ทำให้คนรู้จักเรา เราวางตำแหน่งเราเห็นไหม position คุณจะวางตำแหน่งยังไง ใช้คอนเทนต์คุณ เวลาใครไม่รู้จักคุณน่ะเขาดูคอนเทนต์คุณเขาจะดูต่อเยอะๆ เราจะทำยังไง อันนี้เราเรียกว่า position เวลาคุณพูดในวิดีโอในคอนเทนต์คุณน่ะเขียนน่ะเราจะเขียนยังไง อันนี้เราเรียกว่าเป็น close ดึงเข้ามา เวลาเราทำข้อเสนอบอกว่าเอ้ยทักมาก็ได้เป็น offer เราจะทำยังไง เห็นภาพไหมตรงนี้อะถ้าคุณยังไม่ทำนะ คุณไปไล่ดูวิดีโอเราเลย เทคนิคที่เราใช้อะคุณลองไปแกะดู ถ้าแกะไม่ได้ แกะไม่พอไม่เข้าใจก็ทักเข้ามา โอเคนะที่ 6 เวลาเราเริ่มใหม่ๆ เวลาเปิดกิจการเราใช้เยอะมาก ที่ 6 เราเรียกว่าเป็น webinar ผ่าน Zoom webinar หรือว่า virtual event เหมือนกันนะ เราทำทุกอย่างผ่าน Zoom ผมเปิดกิจการช่วงโควิดพอดีเลยใช่ไหมแล้วตอนนั้นเรานั่งอยู่ออสเตรเลีย บินไปไหนไม่ได้ ไปหาใครก็ไม่ได้ เปิด Zoom มาเริ่มปิดการขายเลย ใช่ครับ เราจะวางตำแหน่งยังไงใน Zoom เราจะ offer ยังไงใน Zoom เราจะปิดการขายยังไงใน Zoom ใช่ไหมอันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณวันนี้ยังไม่ใช้ตรงนี้นะ ผมบอกได้1,000%พลาดโอกาสไปเยอะ ผมเปิดมาใหม่ๆ เรานั่งอยู่ออสเตรเลีย ผมเปิด Zoom ขายที่อินเดีย เรานั่งอยู่ออสเตรเลีย <laughs> ใช่ไหมเราขายได้ หลังจากนั้นผมมาขายที่มาเลเซีย ไปอเมริกาไปยุโรปผ่านซูมหมดเลย ตอนนี้มาที่เมืองไทยมาช่วยคุณ ใช่ไหมสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะเปิดโลกนอกจากแค่เมืองไทย webinar virtual event สำคัญมากนะ อันนี้มันเป็น Zoom ก็ได้ เป็น live workshop ก็ได้ทำเป็นผ่าน Zoom นะ โอเค ต่อเบอร์7เบอร์7นี่คืออะไรครับ เบอร์7นี่คือ physical events เราทำเป็น event in person เป็นช่องทางพรีเมียมที่สุดยอดมากใช่ไหม แต่มันค่าใช้จ่ายก็พอสมควรใช่ไหมเราก็ต้องมีที่มีอาหารมีอะไร ผมก็ทำมาแล้ว เวลาเราเปิดมาที่เมืองไทยเราจัดอีเวนต์พรีเมียมเลยใช่ไหมที่เมืองไทย มีอาหารโรงแรม 5 ดาวจัดมาหมดแล้ว ตรงนี้เราสร้าง connection event จะเป็นยังไงครับจำได้ไหมอันแรก face to face event จะใช้เป็น event ด้วยเป็น face to face ด้วย วิธีเราจัด event ยังไง วิธีเราทำ event ยังไง วิธีเราพูดยังไง วิธีเราทำข้อเสนอยังไง วิธีเราสร้าง connection ยังไง อันนี้พรีเมียมหมดเลย เห็นภาพไหม position อ่ะเวลาคุณอยู่ใน event อ่ะคุณจะจัด event ยังไง คุณจะทำยังไง position offer เวลาอยู่ใน event อ่ะคุณจะทำข้อเสนอยังไง คุณจะปิดการขายยังไงใน event เห็นภาพไหมครับตรงนี้ ใช่ หลักการอ่ะ Premium Sales Method ใช้ได้กับทุกอัน ถ้าคุณสนใจด้านนี้ก็ทักเข้ามาใช่ไหม ผมอบรม ผมมีโปรแกรมเลย ไม่ได้เป็นแค่คอร์สนะ อันนี้เป็นไลฟ์สอนสดทุกสัปดาห์ ผมจะให้feedback คุณ ปรับน้ำเสียงคุณ ปรับคำพูดคุณ วิธีคุณแต่งตัววิธีคุณพูดทุกอย่างเลย ถ้าคุณอยากจะปรับตัวเองเป็นพรีเมียมหรือว่าตอนนี้พรีเมียมแล้วอยากจะไปต่อก็ทักเข้ามานะ โอเค ต่อนะที่ 8 เนี่ย มันจะมีเรื่อง books หนังสืออะหรือว่าเป็นโบรชัวร์ออกมาก็ได้ ใช่ อันนี้ทำยังไง อันนี้ก็เป็นพรีเมียมนะ หนังสือพิมพ์ magazine อันนี้เป็น books หมดเลยใช่ไหมเราจะทำเป็น e-book ยังไง อันนี้สำคัญหมดเลยนะ เราจะวางตำแหน่งเราอะเวลาคนเห็นใครเห็นหนังสือเราอะเฮ้ยอะใครอะเปิดดูใช่ไหมบางอันที่ผมให้คุณดูใช่ไหมผมทำมา บางอันก็ยังไม่ทำคุณไม่ต้องทำทุกอันก็ได้ เหมือนตอนนี้หนังสือผมยังไม่ได้ออกนะ ผมมีหนังสือมาอยู่ เดี๋ยวเร็วๆนี้ออกยังไม่บอกนะ แต่เห็นภาพไหมเราก็ยังเป็นพรีเมียมได้ ไม่ต้องทำทั้ง 15 ข้อ ผมให้คุณเลือกว่าคุณอยากจะไปช่องทางไหนอ่ะอันที่ 9 อันที่ 9 เนี่ยมันเป็นโปสเตอร์ใช่ไหม ส่งทางไปรษณีย์ Premium Packaging ทางไปรษณีย์ ถ้าคุณมีเป็นหนังสือส่งให้ใคร มีโบรชัวร์มีของขวัญ มีสินค้าคุณ เป็นบริการก็ได้ เป็นสินค้า บางทีมันมีส่งทางไปรษณีย์ใช่ไหม คุณห่อของขวัญยังไง packaging ยังไง อันเนี้พรีเมียม แล้วเวลาส่งไปเนี่ยใช้ทางไปรษณีย์เราจะทำ offer ยังไง ใช่ไหม อันนี้ก็สำคัญ เราจะเขียนเอกสารยังไงส่งไปในไปรษณีย์เวลาเขาอ่านเขาบอกอู้อยากซื้ออีก อันนี้เป็นพรีเมียมหมดเลย เห็นภาพไหมโอเค ต่อนะที่ 10 10 นี่สำคัญมาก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 ๆนะ 10 นี่เราเรียกว่าเป็น speaking and stage ว่าเราจะพูดยังไงบนเวที ผมจะเล่า story ให้คุณฟังนะ เวลาผมไปแข่งแชมป์ที่แคนาดา คศ 2019 เดือนกันยา ตอนนั้นอ่ะผมขึ้นบนเวที แล้วเราต้องคุยกับคน 1,500 คนนะ ในชีวิตผมไม่เคยคุยเลยนะ บนเวที 1,500 คน ผมก็ต้องไปเตรียมพร้อมว่าเอ้ยเราจะไปบนเวที เราจะคุยยังไง เราจะทำ energy ให้ทุกคนได้ยังไง เราจะสร้างพลังให้ทุกคนได้ยังไง ให้เขาเข้าใจเรา แล้วเวลา 1,500 คนฟังผมอ่ะ 46%นะ เลือกผมเป็นแชมป์ 46%นะ มีทั้งหมดนะ 5 คนไปแข่งนะ ผมคนเดียวอ่ะได้ 46%มันเป็นทักษะการวางตำแหน่งบนเวที เราจะวางยังไง เราจะพูดยังไง เราจะ engage ยังไง เราจะปิดการขายยังไง ใช่ไหม อันนี้สำคัญมาก เราก็ทำอีเวนต์มาที่เมืองไทยไปบนเวทีมาที่เชียงใหม่เราก็ทำเยอะมากใช่ไหม ถ้าวันนี้คุณยังไม่ทำนะ ทักษะนี้เรียนได้ ถ้าสนใจก็ทักมา อ่ะ 11 11 เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าเป็น PR ทาง PR ทางสื่อใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวนี้นะสำคัญมากพลาดไม่ได้นะตรงนี้ วันก่อนนะผมไปที่เมืองไทย แล้วมีหนังสือพิมพ์ที่เชียงใหม่อ่ะเขามาสัมภาษณ์เราว่าเฮ้ยคุณเป็นใครทำไมโตเร็วจังเขาก็สัมภาษณ์เราที่เชียงใหม่ เราก็ลงหนังสือพิมพ์ที่เชียงใหม่ใช่ไหมแบบนี้คนก็เริ่มรู้จักเรา เวลาคุณทำแบบนี้ใช่ไหมสำหรับบริษัทคุณนะ authority คุณนะตำแหน่งบริษัทคุณนะจะมีการเชื่อถือมากขึ้น เพราะสื่อทั่วไปอ่ะเขาก็ไม่ได้แค่มาจะมาหาคุณไม่มาเราทำโฆษณาเพื่อคุณเราทำข่าวไม่เพราะมันเป็น credibility ของเขาด้วย เห็นภาพไหมเลยวันนี้อ่ะถ้าคุณอยากจะไปพรีเมียมออกสื่อออก PR ด้วยนะ แล้วก็ทำ case study เยอะๆด้วย คุณไปดูสิบน YouTube ผมอ่ะมี case study เยอะหมดเลย ลูกค้าตั้งหลายคนที่ได้ผลลัพธ์มาใช่ไหมตอนนี้ผมก็เปิดอบรมมาเป็นโปรแกรมใช่ไหมไม่ได้เป็นแค่คอร์สนะ เป็นอบรมโปรแกรมสอนสดเลยนะ 6 เดือนแล้วที่เมืองไทย ยอดขายรวมที่ทุกคนทำได้อะรู้ไหมเท่าไหร่ 80กว่าล้านบาทใช่ไหมอันนี้เป็น case study หมด ดูบน YouTube ผมเลย มี case study หมดเลยใช่ไหมถ้าคุณทำแบบนี้สำหรับองค์กรคุณนะเขาบอกว่า ว้าว บริษัทเนี่ยบริการก็ดีมีคนอื่นได้ผลลัพธ์ด้วย เขาเห็นเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นการวาง position แล้วเวลาคุณพูดอะไรใช่ไหมบอกว่าเอ้ยเข้ามาติดต่อมันเชื่อถือได้ อันนี้ก็เป็นการ close การทำ offer get it very good นะที่ 12 เราเรียกว่าเป็น strategic partnership เวลาเราเริ่มที่เมืองไทยใหม่ๆอ่ะตอนนั้นผมยังไม่ได้มีช่องโซเชียลยังไม่มีอะไรใช่ไหมผมก็ co กับเพื่อนผม เขาก็มีทำอีเวนต์ของเขา ผมก็ co กับเขา เขาก็พาเราเปิดตัวเราที่เมืองไทย โอ้ เราก็เริ่มเข้าใจ เวลาเราเห็นภาพใช่ไหมเราเห็นช่องทางแล้ว เราก็โตเลยเหมือนกัน ถ้าคุณจะเปิดตลาดใหม่ อย่าพลาดอันที่ 12 นะ strategic partnership ลองไป co กับคนอื่น เปิดตลาดใหม่ อันนี้ทักษะนี้สุดยอดมาก แต่สำคัญมากนะ ผมขอเตือนเลยนะ เวลาจะเข้า collaboration กับใครจะพาใครมาเป็น partner มันมีวิธีต้องระวังนะ ถ้าเลือกคนผิดนี่นะ ปัญหาเยอะมากปวดหัว อาจจะไม่มีเงินด้วย อาจจะเขาเอาเงินไปหมดอันนี้ต้องระวังนะ ถ้าสนใจด้านนี้ก็ทักมาผมจะทำวิดีโอให้ด้านนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมมีประสบการณ์เยอะมากด้านนี้ ที่ออสเตรเลียเราก็เริ่มแบบนี้ เวลาเราทำที่อินเดียเราก็เริ่มแบบนี้นะ โอเค ที่ 13 ที่ 13 นี้ผมยังไม่เคยลองมานะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น B2B เรากำลังคิดอยู่ เรากำลังคิดอยู่แต่ยังไม่ได้เริ่มตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าเป็น licensing กับ enterprise program enterprise program licensing นี่เป็นยังไงครับ เวลาคุณมีสมมติคุณขายกิจการ B2B ก็ได้ แล้วคุณขาย license คุณขายซอฟต์แวร์ใช่ไหมเนี่ยเป็น licensing นี่สำคัญมาก ถ้าคุณมีเครือข่ายเป็น premium license คุณอาจจะขอได้ราคาเยอะๆ ถ้าคุณมีโปรแกรมสำหรับองค์กรใหญ่ๆ เลยอ่ะ คุณจะเข้าไปปั๊บ มันจะโตตลอด ได้มาหนึ่งองค์กร คุณจะได้ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 บริษัทมาเลยใช่ไหมเวลาผมเริ่มใหม่ๆ ผมก็เอาบริษัทปานกลาง แล้วตอนนี้ก็เริ่มโตละ เห็นภาพไหมใช่ อันนี้คุณเอาไปใช้ด้วยนะ อันนี้ work มาก B2B สุดยอดมากตรงนี้ โอเค แล้วก็ถ้าคุณมีเป็นโปรแกรมแบบเป็น license เป็น certification อะไรก็ดีมากๆ โอเค ที่ 14 น้อยมากที่ทำที่เมืองไทย อันนี้เราเรียกว่าเป็น community ปัจจุบันเรากำลังสร้าง community อยู่ของนักปิดการขายทรงพลัง อันนี้คืออะไรครับ ที่ผมบอกใช่ไหมที่ผมอบรมนักปิดการขายทรงพลัง มันไม่ใช่แค่เป็นคอร์ส มันเป็น community มันเป็น live mentorship เราสอนสด เราอยากจะสร้างให้ใครมีปัญหาเรื่องปิดการขายในธุรกิจเข้ามาที่นี่ มาถามคำถามได้ เราจะช่วย มันเหมือนว่าเราเป็นชมรมเป็น community เป็นรู้จักกันนะว่าเฮ้ยปัญหาคุณเราแก้ได้ปัญหาคนนี้เราแก้ได้เฮ้ยขอความช่วยเหลือ มันเป็น community เลยถ้าคุณสนใจด้าน community เรื่องเป็นปิดการขายพรีเมียมใช่ไหมก็ทักเข้ามา ตรงนี้อ่ะผมจะเน้นตรงนี้มาก เพราะว่าวิสัยทัศน์ผมในเมืองไทย ไม่ใช่แค่ว่าเปิดคอร์ส เราอยากจะช่วยเศรษฐกิจเมืองไทยนะ เพิ่มยอดขายนะหมื่นล้านภายใน 1-3 ปี เราจะช่วยยังไงครับ มีผู้ประกอบการมีเจ้าของธุรกิจ 100 คน ผมจะช่วยเพิ่มยอดให้เขาอีก 100 ล้านภายใน 1-3 ปี อันนี้คือวิสัยทัศน์เราครับ เอา100 ล้านคูณ 100 เป็น vision หมื่นล้านเลย เราจะทำยังไงครับ เราจะทำเปิดช่องมาแบบนี้ เราสอนปิดการขายพรีเมียมก่อน แล้วหลังจากนั้นมันก็มีระดับต่อไป เราจะสร้างธุรกิจพรีเมียมยังไง อันนั้นเดี๋ยวค่อยมา ตอนนี้เรากำลังสร้าง community ปิดการขายยังไงพรีเมียม ถ้าคุณอยากจะอยู่ใน community นี้แล้วอยากจะศึกษามากขึ้น ก็ทักเข้ามา โอเค ที่ 15 พลาดไม่ได้ ยุคนี้เป็นยุค AI ครับ ใช่ครับ 15 เป็น AI automation ใช่ไหม AI แล้วก็เทคโนโลยีหมดเลย ที่ผมเน้นมา 1-14 เนี่ย AI นี่ใช้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่สอน AI ให้ทำเหมือนคุณได้อะผิดมากเลย หลายคนนะเขาใช้ AI มั่วๆ มันจะเสียมากก็ได้ เลย AI เนี่ยดีมาก แต่คุณจะใช้วางตำแหน่งยังไงครับ ใช้ AI ให้เขาเห็นว่าคุณนะทันสมัยแล้วก็พรีเมียมด้วย อันนี้เป็นคำถามที่ใหญ่มาก คุณทำเป็นไหมคอมเมนต์หน่อย คุณมีไอเดียอะไรบ้าง คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณฟัง ยิ่งเป็น CRM ระบบ CRM ขึ้นมา ถ้าคุณจะจัดการของบริษัท ถ้าคุณมีลูกค้าเยอะมากเลยอะคุณจะเอา CRM ยังไงดี คุณจะวัดได้ไงว่าคนไหนซื้อยังไงมากแค่ไหน ใช้ AI คิดว่าเอ้ยเราจะเพิ่มยอดขายยังไง อันนี้จะมาหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวคราวหน้าสนใจไหมด้านนี้ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอมาให้นะ ด้านนี้ ตรงนี้ที่ผมบอกมา 15 ช่องทางเลย แล้วก็มันเป็น private ก็ได้ เป็น government ก็ได้ รวมหมดนี่เลย เห็นภาพไหม คุณเอา 15 นี้ไปใช้ คุณคิดดูสิว่าตอนนี้คุณใช้ช่องทางไหน แล้วช่องทางไหนยังไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นโอกาสหมดเลยนะ แต่ว่าหลักการอ่ะอย่าใช้มั่วๆนะ หลักการต้องไปเรียน Premium Sales Method ก่อน ที่เมื่อกี้ผมให้คุณดูอะปิดการขายพรีเมียม 1 position ยังไง offer ทำยังไง close ยังไง ถ้าทำตรงนี้ได้ 15 ช่องทางนี้คุณจะปิดการขายได้ไม่มีปัญหา แต่เวลาเนี่ยถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยไม่แน่ใจเริ่มยังไง ก็ทักเข้ามาหาผมก็ได้ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ โชคดี